สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้นำวิธีง่ายๆไม่ยุ่งยากทำเองได้ไม่ลำบากสำหรับผู้ที่เคยคบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่ง ในระดับที่เปิดตัวหรือข้ามเส้นไปถึงการร่วมเรียงเคียงหมอนแต่บังเอิญมีปากมีเสียงแล้วหันหลังให้กัน เพียงแค่ตั้งจิตตั้งใจภาวนาหากปรารถนาแรงกล้าสมาธิจิตมุ่งมั่นและบุญวาสนาชะตากรรมไม่สิ้นต่อกันเชื่อว่าจะมีสัญญาณที่ดีตอบกลับมาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอันนี้เหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นกันแล้วนะ ระดับที่ชื่อเขายังไม่รู้จักนามสกุลเขาก็ยังไม่รู้จักแสดงว่าไม่ถึงขั้นที่ต้องทำนะเพราะว่ามองดูแล้วคุณอาจจะไม่รู้จักเขาดีพอแต่เขาโสดจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนั้นต้องเข้าใจเนาะนะวิธีง่ายๆนะครับเขียนชื่อเขานามสกุลกับ วันเดือนปีเกิดด้วยก็ได้นะคำว่าด้วยก็ได้หมายถึงว่าจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะ หากเขียนลักษณะนี้ชื่อเราต้องอยู่ข้างบน หากเขียนลักษณะนี้ชื่อเราต้องอยู่ข้างหลังนะข้างท้ายนะ เวลาท่องนั้นจะเรียกเฉพาะชื่อเขาชื่อกับนามสกุลก็พอนะชื่อเราไม่ต้องเรียกแต่เวลาเขียนก็ต้องเขียนไว้ด้วยกันทั้งสอง อันนี้คือวิธีการทำนะ ท่านว่าให้หากระดาษเปล่านะมาเขียนชื่อในลักษณะทั้งสองลักษณะแหละ หรือจะให้ดีจะเป็นใบรักซ้อนก็ยิ่งดีนะครับถ้าใครไม่รู้จักใบรักซ้อน ก็ Google ก็น่าจะเป็นคำตอบที่ให้ได้นะ แต่ถ้าใครไม่มีใบรักซ้อนก็ใช้แค่กระดาษเปล่าก็ได้นะอันนี้ก็เลือกวิธีเอา ไม่ควรใช้ใบรักลานะครับถ้าใครยังไม่รู้จักใบรักดีพอก็ควรให้ไปศึกษาดูก่อนนะ พอจริงๆก็อธิบายมาหลายคลิปแล้วล่ะ ท่านว่าให้เขียน ชื่อบนกระดาษเปล่าถ้าได้ชื่อก็ดีถ้าได้วันเดือนปีเกิดด้วยก็ได้นะเวลาท่องจะเอ่ยเฉพาะชื่อเขานะชื่อเราไม่ต้อง เวลาท่องนี่ก็ไปท่อง ตอนก่อนจะนอนนะครับท่องเสร็จก็นอนนะ อิทธิอาถรรพ์ของคาถานี้จะส่งผลต่อความฝันของคนที่หลับนอนอยู่ความหมายคือว่าไม่ว่าเขาจะนอนที่ไหนต่างประเทศหรือประเทศไทยต้องลองดูนะเพราะบางคำถามก็อาจจะไม่ตอบให้ไม่ได้เช่นเขาถามว่าคนละศาสนาใช้ได้ไหมคนละประเทศใช้ได้ไหม เขาอยู่ต่างประเทศใช้ได้ไหม อันนี้มันต้องลองนะมันต้องลองดูต้องสัมผัสต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองถึงจะถึงจะมีคำตอบเวลาท่อง นะส่วนใหญ่เขาจะท่องก่อนนอนนะก่อนที่จะเราจะนอนนะท่องเสร็จก็ต้องนอนนะครับเพื่อที่ว่า สมาธิจิตเราเนี่ยจะล่องลอยไปหาเขาและก็มีผลกับเขาในตอนที่เขานอนนะครับไม่ว่าจะบางคนเข้ากะกลางวันบางคนทำงานกลางคืนอันนั้นมันก็ คนละส่วนกันเขาก็ไม่ได้ระบุแต่เชื่อว่าอิทธิอาถรรพ์ของการสวดภาวนานี้จะส่งตอนที่เขาหลับนะครับ ก็จะทำให้เขารำลึกนึกถึงคิดถึงเรา จะถามว่าใครนอนตอนไหนนั้นเป็นเรื่องของคนอื่นเขา เราก็ทำของเราไปไม่ต้องนอนพร้อมกันก็ได้ ก่อนท่องเราก็ควรสวดมนต์ไหว้พระจับกระดาษอย่างนี้ก็ได้นะกระดาษอย่างนี้ก็ได้อันนี้กระดาษเป็นตัวอย่างนี้จะไม่ได้เขียนชื่อนะแต่เราจะหงายชื่อขึ้นนะหงายส่วนที่มีชื่อเขากับชื่อเราอยู่แต่เวลาท่องให้เรียกเฉพาะชื่อเขากับนามสกุลเขานะอย่างนี้นะอย่างนี้ก็ได้นะครับ สวดมนต์ไหว้พระเสร็จขอให้รำลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำว่าให้นึกถึงคุณครูบาอาจารย์เราก็ไม่ทราบหรอกว่าชื่อของครูบาอาจารย์เจ้าของวิชานั้นมีชื่อเสียงเรียงนามว่ายังไงนะขอให้อธิษฐานแบบนี้นะข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวดาฟ้าดินและคุณครูบาอาจารย์ผู้ประดิษฐานในสากลโลกแห่งนี้โปรดจงมาประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ข้าพเจ้าได้พบความสำเร็จด้วยเถิดสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นามานังสมาโสยุตตโถยุตตถะนะกาโรโหติ สัมภโวอนุปทิฏฐานังวุตโยคโตนะถานะถา หิตังเทวังนะระเทเอหิปูชิตังนะรานัง กามปังเกตินะมามิสุขชิตัง ท่องจบเราก็จะอธิษฐานจิตนึกถึงใบหน้าคนคนนั้นขอให้เขากลับมารักเราเช่นดังเดิมแต่ให้รักมากกว่าเดิม ตามแต่ที่เราจะอธิษฐานได้นะ หลังจากที่เราอธิษฐานจบ เสร็จสับ เราก็ต้องท่องบทนี้ต่อ โอมพระพายเจ้าเอ๋ยเร่งพัดเอาพระเวทพระมนต์ของกูไปข้ามห้วยข้ามหนองข้ามคลองน้ำไหลทั้งหลายข้ามบางข้ามทางคนเดินข้ามฤาษีชีไพรสารพัดข้ามได้โอมกูสารพัดถูกสวาหะ แล้วก็เป่ามนลงไปในกระดาษใบนี้นะครับเพื่อจะ ทำอธิษฐานนี้ก็เหมือน ให้ลมพาอิทธิอาถรรพ์นี้ไปส่งไปถึงเขาจะมีผลในช่วงที่เขาหลับนอนในช่วงที่จิตเขาว่างในช่วงที่จิตเขาสงบนะ ช่วงที่กลางวันหรือเขายังไม่ได้นอนก็ยังจะไม่รู้ตัวนะตรงนี้นะ เราจะท่องกี่จบก็ได้ของอย่างนี้มันขึ้นอยู่กับความขยันและความตั้งใจนะหลังจากนั้นก็เอากระดาษแผ่นนี้เนี่ย ไปซุกไว้ใต้หมอนของเรานะให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะความหมายก็คือว่าให้เลือกอย่างหนึ่งอย่างใดนะถ้าใช้กระดาษก็ใช้ไปถ้าใช้ใบรักซ้อนก็ใช้ไปนะคือไม่ได้ให้ใช้ทั้งสองอย่างท่องเสร็จเอาไปเก็บไว้ใต้หมอนเรานะไม่ใช่ใต้หมอนเขา หากจะมีคำถามว่ากี่วันเห็นผลจะเห็นผลวันไหนอันนี้ขอไม่ตอบแล้วกันนะเพราะการสวดภาวนาจิตของแต่ละคนความตั้งใจไม่เท่ากันคนที่ ทำสำเร็จเห็นผลได้ก็จะเป็นคนที่ตั้งใจและมีบุญภาวาสนาต่อกันอยู่นะครับบางคนก็อาจจะเรียกว่าเวรกรรมก็ได้เคยบอกบางคนไปว่าเจ็ดวันแต่ ฝ่ายนั้นกลับมา กว่าจะกลับมาได้ก็สองอาทิตย์นะ บางคนเป็นเดือนเดือน บางคนเลิกสวดไปแล้วจะเอาใบลักไปทิ้งนะกำลังจะเอาใบลักไปทิ้งเดินออกไปหน้าบ้าน อ่าเห็นอีกฝ่ายยืนถือกระเป๋าอยู่หน้าบ้านก็มีเป็นเรื่องของการตั้งจิตตั้งใจตั้งมั่นของบุคคลคนนั้น เชื่อแน่ว่าหากบุญวาสนาที่ยังไม่สิ้นเวรต่อกันยังไงก็กลับมาวันหนึ่งวันใดในวันข้างหน้าไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอันนี้หมายถึงผลตอบรับนะฝ่ายนั้นอาจจะติดต่อกลับมาแต่ตัวตนยังไม่กลับมาก็เป็นไปได้อย่างน้อยก็เป็นสัญญาณที่ดีผลต่อการภาวนาของเรานะแต่บางคนอาจจะทำแบบว่า ไม่ตั้งใจทำอันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาผลมันจะตอบรับไม่เหมือนกันนะ มีจำนวนหนึ่งที่กลับมาแต่กลับมาในฐานะเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับ อันนั้นหากเป็นตำราหมอดูท่านว่าคู่นั้นคือคู่เพื่อนไม่ใช่คู่ชีวิตเขาจะเป็นผลดีต่อกันมากหากคงสถานะเพื่อนเอาไว้ก็เกิดการถ้อยทีถ้อยอาศัยในระดับหนึ่งเท่านั้นนะท่านผู้รู้บอกว่าหากใช้ใบรักซ้อนจะดีมากนะครับ ถ้าฝ่ายนั้นกลับมาก็ให้เก็บใบรักซ้อนเอาไว้ให้ดี อย่าให้แตกให้หัก ถามว่าจะเก็บไว้ได้นานแค่ไหนนี่อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เก็บไว้ได้นานเกินสามปีแล้ว แต่ว่าไม่ได้ใช้ทำพิธีนะเก็บไว้ให้เพื่อเป็นตัวอย่างให้ดูว่าเขาเก็บไว้ยังไงก็คือเก็บไว้ใน สมุดหรือหนังสือสักเล่มหนึ่งนะเอาทับเอาไว้ แต่สมุดหนังสือนั้นก็ต้องใหญ่ ที่สามารถปิด ใบรักซ้อนนิมิตด้วยนะ อันนี้ไม่ได้ดูแลเท่าที่ควรแค่เก็บเอาไว้เป็นตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะไม่ได้ใช้ทำพิธีอะไรและมันก็สามารถเก็บไว้ได้หลายปีด้วยนะ ไม่เสียหายไม่ขาดเห็นไหมครับ มันจะเหี่ยวแห้งไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะ เอาทั้งที่เขียวๆนั่นแหละ แต่ช่วงที่เราทำพิธีนั้นเราก็ต้องเอามาทำทุกวันนะ อันนี้เก็บไว้ก็คือหลังจากที่เราทำสำเร็จแล้วแล้วเขากลับมาแล้วนะตัวนี้เนาะนะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ยังรักยังห่วงหาต่อคู่ของตัวเองขอให้สำเร็จในการภาวนาในเร็ววันนะครับหากในกรณีที่เรียกแล้วไม่กลับก็ขอให้ถือซะว่าบุญวาสนาของชะตาทั้งสองสิ้นเวรต่อกันแล้วก็ควรจะปลดปล่อยซึ่งกันและกันจะเป็นการดีที่สุดของทั้งสองฝ่าย เพราะบางคู่หันหลังให้กันไปนานปีเขาอาจจะไม่โสดแล้วก็ได้ ถ้าถึงจุดนี้แล้วไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับเพราะคู่ใครเขาก็รักเขาไปเริ่มต้นกับคนอื่นแล้วก็ควรจะปล่อยของเขาไปนะครูบาอาจารย์ท่านไม่สนับสนุนให้ผิดคู่ผิดครองประเพณีมันบาปอันนี้ต้องเข้าใจเนาะ ต้องขออภัยสำหรับท่านที่บอกว่าผู้เล่าอธิบายเยอะเกินไป อันนี้ต้องขออภัยกันจริงๆนะในบางมุมหากไม่อธิบายก็จะมีคำถาม เพราะบางคนเขาไม่เข้าใจนะสังเกตจากคำถามนี้เหมือนเขาจะไม่เข้าใจมาเยอะมากนะครับ คือเขาไม่เข้าใจอะไรเลยเอางี้ละกันเขาถึงจะถามมาแบบนั้นเราจำเป็นต้องอธิบาย ก็ต้องขออภัยกันนะครับสำหรับผู้ที่คิดว่าผู้เราอธิบายเยอะเกินไปนะครับหรือหากท่านใดไม่เชื่อไม่ชอบก็ไม่ต้องเสียเวลานะครับเลื่อนผ่านไปจะง่ายสุดเพราะคนมีการศึกษาเขาจะเข้าใจในมารยาทในการคอมเมนต์เขาจะคอมเมนต์อย่างผู้รู้กาลเทศะ ผู้ที่เจริญแล้วเขาจะไม่มองว่าคนอื่นงมงายเพราะแต่ละคนก็มีวิจารณญาณเป็นของตัวเอง และผู้เล่าก็ย้ำเสมอว่าสิ่งนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลและจงใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อเป็นประโยชน์แก่ตัวเองนะครับขอขอบคุณทุกการติดตามและทุกแรงเชียร์จากคุณผู้ชมทุกท่านพบแต่ความสุขความเจริญ โรคอย่าได้ใกล้ไข้อย่าได้มีโชคดีหล่นบ้านโชคหมานหล่นของในห้องให้มีแต่ทองคำก่อนย่ามนอนให้ได้เงินหมื่นย่ามตื่นให้ได้เงินแสนมีแฟนก็ให้หักหอมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ